ขอให้เราทุกคนพร้อมใจกันนะ ถ้าตั้งเจตนา คิดหรือนึกไปตามที่ ฉัน มีความตั้งใจ ครูบาอาจารย์ท่านมักจะสอนให้เราทุกคน เป็นผู้ มีจิตใจเข้าถึง ซึ่งความกตัญญูกตเวทีเป็นสำคัญ ถือว่าเป็นหัวใจ ของคนดี คนดีที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ก็เห็นจะมีในสิ่งนี้ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ วันนี้มิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา เราทุกคน ไม่ลืมสิ่งนี้แน่ เพราะเราก็ไม่อยากเป็นคนเลว เราก็ต้องการเป็นคนดี แต่คนดีที่องค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดา ทรงแนะนำพร่ำสอน ก็เพื่อให้คนดีทั้งหลายเข้าถึงซึ่งความสิ้นทุกข์ดับสิ้นเชื้อ ก็อาศัยรากฐานหรือว่ารากแก้วของใจเรา ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระผู้มีพระคุณ อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน พระธรรมพระอริยสงฆ์ ท่านพ่อท่านแม่ ครูบาอาจารย์สืบๆกันมา หรือท่านผู้มีพระคุณทั้งหลายที่สงเคราะห์เราจะเป็นมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์ก็ดี ถือว่าแม้แต่เล็กน้อย ท่านเหล่านี้ก็เป็นผู้ให้ชีวิต ให้ความสุข ให้หนทางเดินสู่ความพ้นทุกข์ ให้สิ่งต่างๆกับเราให้ความรัก ให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์เรียกว่าท่านมีแต่ใจ คิดที่จะให้เราทุกคน ไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยจนถึงเรื่องที่ประเสริฐสุด คืออริยมรรคและก็อริยผล มีพระนิพพานเพื่อให้เป็นสมบัติของเธอทุกคน เราคงไม่กล่าวว่าสิ่งใดจะเป็นเครื่อง นิมิต ที่จะทำให้เราได้ตอบแทน พระคุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายหยิบยื่นให้ แต่เราคงจะกล่าวว่าทุกคนตั้งใจ เรียกว่ามีความตั้งใจ ที่ไม่มีใครจะมากกว่ากันหรือว่าน้อยกว่ากันก็ถือว่าเป็นความตั้งใจ ที่อยากจะกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง บูชา คุณของท่านทั้งหลายที่สงเคราะห์เรามาโดยตลอด เรามักจะพูดเสมอว่าการปฏิบัติ ใจเราให้มีความสุข ถือว่าเราได้ตอบแทนพระคุณของท่านผู้มีพระคุณ อย่างสูงสุด แต่ใครจะมีความคิดเห็นมากไปกว่านี้ฉันก็เราก็ยินดี แต่สำหรับตัวของเรานี้ เราก็คิดมีอยู่จุดเดียวคือการรักษาใจเรา ทำจิตใจของเราให้ผ่องใส ทำจิตใจของเราให้เป็นผู้ที่ชนะ คือชนะความโลภ ความโกรธความหลง ชนะความทุกข์ภายในใจของตน ชนะการเวียนว่ายตายเกิด เพราะเราเข้าใจว่า ครูบาอาจารย์ ท่านทั้งหลาย แม้แต่องค์เสด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาผู้เป็นบรมครูของเรา ก็มีความปรารถนาสิ่งเดียว คือปรารถนาให้ เรานี่ มีความสุข ขอให้มีความสุขเถิด ท่านพระองค์ทรงไม่ต้องการให้เราแสวงหาการเวียนว่ายตายเกิด ถึงแม้เรายังเกิด ก็ยังปรารถนาให้เรานั้น มีทานมีศีลและก็มีภาวนา เพื่อให้เราได้การเกิดของเธอทุกคนที่ปรารถนาจะเกิด อุดมสมบูรณ์ อยู่ก็อย่างมีความสุขไปเกิดณดินแดนที่เต็มไปด้วยความสุข มีบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตรห้อมล้อม มีบุคคลที่สงเคราะห์ให้เธอเข้าถึงซึ่งความสิ้นทุกข์ดับสิ้นเชื้อ เมื่ออย่างที่ พระท่านเคยตรัสไว้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านก็บอกพวกเราไว้ว่า หากใครอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อไป ถ้าต้องการจะไปเกิดอาสมัย เสด็จพ่อพระศรีอาริยเมตไตร ก็จงเป็นผู้รักษาศีลห้ากรรมบทสิบให้ครบ ก็จะได้ไปเกิดในสมัยนั้น ถ้าศีลห้ากรรมบทสิบของเรายังทำไม่ได้ เราก็ไม่มีโอกาสไปเกิดในสมัยที่องค์เสด็จพระบรมครู ทรงมีพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรอุบัติเกิดขึ้น นั้นที่พระองค์ทรงสอนให้เราเป็นผู้มีทานศีลภาวนาก็เพื่อให้เธอนั้นอุดมไปด้วยความสุขไม่ว่าชาตินี้และก็ชาติหน้า แต่เธอทั้งหลายส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ปรารถนาที่จะไม่ต้องการกลับมาเกิด เราจึงใช้กำลังใจทั้งหมดทั้งชีวิตทุ่มเทมันลงไป อาศัยความกตัญญู ที่มีใจรักและเคารพต่อพระผู้มีพระคุณทั้งหลาย เราจึงเชื่อฟังในคำสั่งคำสอน ปฏิบัติ อย่างเอาจริงเอาจัง เขาเรียกว่า หากเราจะชั่ว เราคงเป็นความชั่วส่วนตัว แต่เราจะชั่วให้ผู้มีพระคุณนั้นเห็น ไม่ได้ และอาจจะชั่วให้คนอื่นเห็นได้ แต่จะชั่วให้มีผู้มีพระคุณทั้งหลายเห็นว่าเราชั่วไม่ได้ เพราะเราจะต้องรู้สึกละอายใจ ว่าสิ่งทั้งหลายที่ท่านได้อบรมสั่งสอนเรามา เรากลับกระทำให้ท่านต้องสูญเสีย ความรู้สึกดีๆที่ท่านหยิบยื่นให้กับเรา ฉันเองฉันถือเอาสิ่งนี้เป็นหัวใจในการเดินมาตลอด ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหน ฉันมักจะบอกเสมอว่าฉันไม่ใช่คนดี ฉันก็เป็นคนเลว เลวในความที่ตนเองเขาคิดว่าตัวเองเลว เลวที่คนอื่นสามารถจะมองเห็นก็เห็นว่าเรายังเลว แล้วก็คิดว่าตัวเองยังมีความเลวอยู่มาก เดี๋ยวนี้ก็คิดอยู่เสมอ สักนิดนึงจะคิดว่าตนเองดี ก็ยังไม่รู้ว่าเอาอะไรไปคิด แม้ร่างกายก็ไม่ดี อะไรมันก็ไม่ดีทั้งหมด แต่เราจะทำให้ท่านผู้มีพระคุณใหญ่ของเรา ให้รู้สึก สักนิดนึง ว่าเรานี่กำลังคิดชั่ว นี่เรากำลังพูดชั่ว นี่เรากำลังทำความชั่ว แต่ความกตัญญูมันก็จะลังใจให้เรารู้สึกละอาย ละอายใจที่จะกระทำสิ่งนั้น ละอายใจที่จะคิด ละอายใจที่จะพูด นั้นบุคคลใดก็ตามที่มีความกตัญญูกตเวทีย่อมเข้าถึงอริยมรรคอริยผลได้เร็ว นั่นเป็นคำตรัสขององค์เสด็จพระทรงสวัสดิโสภาค เสด็จพ่อองค์ปัจจุบันหรือเสด็จพ่อพระสัมมณโคดม เพราะพระองค์เป็นผู้มากด้วยความกตัญญูกตเวทีในสมัยที่เป็นพระสุวรรณสาม ที่ท่านทรงเล่า แล้วก็ทรงตรัสเพราะเรา อาศัยความกตัญญูกตเวที เราจึงบรรลุเข้าถึงซึ่งความเป็นพระพุทธเจ้าได้ ฉันก็เชื่อว่าสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสนั้นจริง เพราะเราเองก็ได้กระทำอย่างนั้น เพราะความชั่วของเรานี่แหละ มันมีอยู่เยอะ ความเป็นผู้มีมานะ ถือตัวถือตนก็มีอยู่มาก การเอาความตัวเองเป็นที่เดิน มันก็ย่อมจะมีความชั่ว คือที่คำว่าชั่วคือทำให้ตัวเองน่ะเป็นทุกข์ แล้วก็ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์ก็ได้ แต่ความชั่วทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อต้องไปตกต้องเอากับบุคคลผู้มีพระคุณที่ท่านห้ามปราม ยับยั้ง หยุด เราหรือจะยอมที่จะกระทำต่อไป เราจะทำให้ผู้มีพระคุณทั้งหลายต้องรู้สึกเสียใจ นั่นมันไม่ใช่วิสัยแห่งเรา เราก็ต้องหยุด ที่จะคิดที่จะทำ ถึงบางสิ่งบางอย่างมันจะฝืนความเป็นตัวตน ก็เรียกว่ามานะที่ตนเองมี แต่เราก็ได้กระทำสิ่งนี้ลงไปด้วยการหักห้าม ระงับ กด มันไว้ กดมันเรื่อยๆกดมันจนกลายเป็นนิสัย กดหนักๆมันกลายเป็นสันดาน กดจนกลายเป็นที่เรา แทบจะหายไปสิ่งต่างๆที่เราเคยคิดชั่วทำความชั่วอย่างหยาบๆเหลือความคิดชั่วทำความชั่วอย่างละเอียด ซึ่งมันก็อยู่ภายในใจมันไม่ถูกแสดงออกมาภายนอก ก็ถูกหักล้างด้วยกำลังแห่งสมาธิจิต หักล้างด้วยกำลังแห่งปัญญา ที่องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้เราได้เห็นว่าเห็นความจริง ว่าไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของของเราเราไม่มีในมันมันไม่ได้มีอะไรในเหล่านี้คือร่างกายเราไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่ร่างกาย กายก็กายจิตก็จิต เมื่อเราคุ้นคิดสิ่งนี้จนแจ่มแจ้ง เราก็จะเป็นผู้ชนะใจของเราได้ที่เรากล่าวมาอย่างนี้ก็เพื่อจะประกาศ ในคุณธรรม ความดีที่ครูบาอาจารย์ ท่านได้หยิบยื่นให้กับเรา และเราผู้เป็นศิษย์ หรือผู้ที่มี มีโอกาสได้รับ ความเมตตาพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ เราจะทำสิ่งใด เราก็ต้องยั้งใจ ยั้งคิดยั้งทำ นึกถึง สิ่งที่ครูบาอาจารย์และท่านผู้มีพระคุณอบรมสั่งสอน นั่นหมายถึงว่าเราเป็นผู้แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตา ถึงแม้เราจะไม่ได้มีโอกาสตอบแทนท่านผู้มีพระคุณในกรณีอื่นๆ ไม่มีโอกาสได้เข้าไปเกื้อกูลท่าน ไม่มีโอกาสได้สงเคราะห์ท่านตามที่ใจเราปรารถนา แต่เราจะมีอยู่สิ่งเดียวที่เราทำได้และทำได้ทุกเวลา นั่นคือการชำระสะสางใจของเราให้สะอาดผ่องใส เมื่อใดที่ใจเรารู้สึกว่าเราทำได้ มันจะมากหรือว่าน้อยเราก็จะมีความชุ่มชื่นใจว่า พระท่านมองเราท่านคงมองด้วยความรู้สึกดีๆครูบาอาจารย์มองมาสู่เราท่านคงมีความชุ่มชื่นใจมีความสุขใจ อย่างน้อยนิดที่ทำให้ท่านมีความสุขใจสบายใจ ก็ถือว่าเราได้กระทำ เป็นการตอบแทนพระคุณของท่านอย่างยิ่งแล้ว นั้นขออำนาจแห่งพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ และเหตุแห่งการบูชาด้วยอามิสบูชาก็ดีปฏิบัติบูชาก็ดี ขอจงเป็น อำนาจแห่งใจที่เธอกำลังมีอยู่ ขอได้โปรดคุ้มครองให้ใจของเธอจงมีอำนาจและมีกำลังตบะแก่กล้า มีสติสัมปชัญญะและมีกำลังปัญญา ประหัตประหาร ทำลายล้างสิ่งที่เรียกว่าความเศร้าหมองคือกิเลส ประหัตประหารสิ่งที่เรียกว่าความทะเยอทะยานคือตัณหาอันเป็นเหตุของความทุกข์ ประหัตประหารความยึดอุปทานทั้งหลายที่ทำให้เธอเป็นทุกข์ ประหัตประหารความคิดการกระทำคำพูดที่เป็นอกุศลกรรมทั้งหลายไม่ให้มันเกิดก่อขึ้นต่อต่อไป ขออำนาจแห่งบารมีพระพุทธองค์ในบารมีทั้งสามสิบทัศ ขอได้โปรดมาคุ้มครองรักษาใจของเธอทุกคนให้มีกำลังตบะแก่กล้า เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะดังที่กล่าวมา คุ้มครอง ปกปักรักษา ให้เธออยู่ในความเป็นมนุษย์ อย่างอุดมสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง หากสิ่งนั้นเป็นความปรารถนาของเธออันยังประโยชน์แก่ตน และยังประโยชน์แก่บุคคลอื่น ขอสิ่งที่เธอได้ปรารภดำริคิดชอบดำริชอบ จงได้ปรากฏผล จงได้ปรากฏผลให้เกิดผลสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง เป็นไปด้วยความเฉียบพลันและก็ทันทีทันใด ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นไปด้วยเหตุอะไร ก็จงอย่าได้มีกำลังและมีอานุภาพเหนือ อานุภาพแห่ง ความตั้งใจที่เธอได้มี ต่อความสุขที่เธอปรารถนาแห่งตน และก็บุคคลอื่น และขอกำลังแห่งพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะและก็เทวตานุภาพทั้งหลายคุณแห่งผู้มีพระคุณทั้งหมดที่ได้ปกปักรักษาเธอทุกคน ขอให้สิ่งที่เป็นความปรารถนาที่เธอตั้งเจตนาอันงดงาม จงได้บังเกิดผล สมความปรารถนาของเธอทั้งหลาย นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปได้เถิด และสิ่งใดก็ตามที่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะคิดจะพูดจะทำก็ดี ขอพระผู้มีพระคุณใหญ่คือพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ได้โปรดเมตตา อดโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้กระทำด้วยความพลั้งเผลอหลงลืมสติก็ดี กระทำไม่เหมาะไม่ควรก็ตาม และข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็จะตั้งใจสำรวมระมัดระวังในอินทรีย์สังวร สำรวมกายวาจาใจให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่จะไม่พลั้งเผลอหลงลืมสติหรือกระทำสิ่งที่เป็นโทษกับตนและบุคคลอื่นโดยเฉพาะต่อท่านผู้มีพระคุณใหญ่มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะทั้งสามประการทั้งท่านผู้มีเป็นบิดาและมารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอได้โปรดประทานอดโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้านับแต่บัดนี้ ตราบเท้าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ